อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ เรามาเรียนในรูปแบบออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันอาคิเราะห์ให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือหน้า32เลยนะครับ เปิดหนังสือหน้า32เลยนะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับอ่านดุอาพร้อมๆกันนะครับนักเรียนยกมือขอดุอาและอ่านดุอาตามครูเลยนะครับ อัลลอฮุมมัฟตะอะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮามัรรอฮิมีน อามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับวันนี้ เราจะเรียนเกี่ยวกับ บทที่13เรื่องวันอาคิเราะห์นะครับ นักเรียนต้องเข้าใจก่อนครับว่าวันอาคิเราะห์ เป็นส่วนหนึ่งของรุกลอีมานที่เราต้องศรัทธาก็คือวันเยามินอาคิรี ต้องศรัทธาในวันอาคิเราะห์ เราต้องศรัทธาว่า สักวันนะครับโลกเนี่ยจะต้องมีการแตกสลายอย่าง นะครับแตกสลายอย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างในโลกเนี่ยจะต้องมีการแตกสลายเว้นแต่อัลลอฮฺตาลาอย่างเดียวนะครับจะไม่มีการสูญสลายนั่นเองนะครับเพราะอัลลอฮฺตาลานั้นเป็นพระเจ้าซึ่งที่ถาวรนั่นเองที่เรารู้กันก็คืออัลบะกออัลลอฮฺตาลาทรงถาวรนั่นเอง อ้าวนะครับ เขาบอกว่านักเรียนดูแลข้อหนึ่งเขาบอกวันอาคิเราะห์คือวันแห่งการตอบแทน วันอาคิเราะห์ข้อหนึ่งก็คือวันแห่งการตอบแทนคนทำดีนะครับก็ได้รับความดีได้รับความดีเสร็จก็ได้เข้าสวรรค์ ส่วนคนที่ทำความชั่วนะครับ ก็ได้รับความชั่วนะครับสิ่งที่ตอบแทนนั่นก็คือขุมนรกนั่นเองนี่ก็คือการตอบแทนสำหรับอัลลอฮ์ในวันกิยามัต ข้อที่2มนุษย์จะถูกฟื้นคืนชีพอีกครั้งในวันอาคิเราะห์เราเนี่ยจะต้องฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งสมมุติว่าเราเสียชีวิตเราถูกฝังในหลุมกูโบสเนี่ยครับในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราจะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งในสภาพซึ่งที่มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นะครับเราจะต้องฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นเราฟื้นคืนชีพมานะครับเราก็จะต้องไปรวมกันนะครับในทุ่งหนึ่งเขาเรียกว่าทุ่งมาชัดเพื่อที่เราจะรอในการสอบสวนของอัลลอฮ์นั่นเอง ข้อที่3มนุษย์จะได้รับการ ตอบแทนตามสิ่งที่ได้กระทำไว้นะครับเขาทำในดุนยายังไง ในโลกอาคิเราะห์เขาก็จะได้รับอย่างนั้นสิ่งที่ตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ข้อที่ 4 การทำความดีจะถูกตอบแทนด้วยสวรรค์ครูก็เกริ่นไปนะครับข้างต้นแล้วนะครับคนที่ทำความดีก็จะได้รับส่วนสวรรค์จากอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ตอบแทนนั่นเอง 5. การทำความชั่วจะถูกตอบแทนด้วยนรก คนที่ทำความชั่วสิ่งที่เขาจะถูกตอบแทนนั่นก็คือหลุมก็คือนรกนั่นเอง 6. เราจำเป็นต้องเชื่อว่าวันอาคิเราะห์มีจริง ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราต้องเชื่อแล้วว่าอาคิเราะห์นั้นมีจริงใครปฏิเสธนะครับคนคนนั้น <coughs> กำลังสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนั่นเองนะครับนักเรียนนี่ก็คือเนื้อหาในวันอาคิเราะห์เป็นวันซึ่งที่นะครับวันสุดท้ายจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการสิ้นสลายในวันอาคิเราะห์นั่นเอง ครูขอเพิ่มเติมนะครับว่ามนุษย์คนแรกที่จะฟื้นคืนชีพมานะครับมนุษย์คนแรกที่จะฟื้นคืนชีพมาจากหลุมกุโบร์นั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ สัญญาณวันกิยามัตก่อนที่กิยามัตจะเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการมันจะมีน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมก่อนแผ่นดินไหวนี่แหละเขาเรียกว่าสัญญาณวันกิยามัตนะครับพระอาทิตย์นะครับจะขึ้นที่ทิศตะวันตกนั่นเองนี่ก็คือสัญญาณเล็กในวันกิยามัตนั่นเองนะครับก็ <coughs> อยากให้นักเรียนทั้งหลายนะครับได้เรียนรู้นะครับวันสุดท้ายต่อวันอาคิเราะห์และก็สามารถในการที่จะบอกเล่ากับเพื่อนๆหรือพ่อแม่เราได้นะครับนี่ก็คือขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับ วันอาคิเราะห์นั่นเองเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเหตุการณ์วันอาคิเราะห์เช่นจะมีมาลาอิกัตมาเป่าแตรก่อนนะครับหรือจะมีดัจญานนะครับ มาก่อนนะครับหรือจะมีนบีอีซานะครับมียะจุดวะมะจุดมาในช่วงวันกิยามัตนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมาเล่าในห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ครูขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์